สวัสดีค่ะ บริษัท Property Advantage นะคะ วันนี้จะพาชมทรัพย์คอนโดริเวอร์ปาร์คตึก C ชั้น 8 ขนาด 34.2 ตารางเมตร กว้าง 4 เมตร ลึก 8.6 เมตร 1 ห้องน้ำอาคารสูง 15 ชั้น ห้องเรามีทั้งเฟอร์นิเจอร์ใหม่ให้นะคะ ติดวอลเปเปอร์ให้ใหม่ ทาสีห้องใหม่ และติดแอร์ใหม่ยี่ห้อมิตซูบิชิ 18,000 BTU และมีเครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องซักผ้า ตู้เสื้อผ้า built-in เตียง ชั้นวางทีวี โต๊ะเครื่องแป้ง ตู้เย็น ผ้าม่านนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวก มีลิฟต์ มีร้านมินิมาร์ท อาคารที่จอดรถ กล้องวงจรปิด คีย์การ์ด และรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง ที่ตั้งพหลโยธิน 72 ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ใกล้กับเซียร์รังสิต โรงพยาบาลแพทย์รังสิต ตลาดสี่มุมเมือง สนามธูปะเตมีย์ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต และ BTS สายสีเขียว สถานีคูคต และคปอ. BTS สายสีแดง สถานีดอนเมือง และสนามบินดอนเมือง ราคาขาย 700,000 บาทถ้วน ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อผ่านช่องทางออนไลน์ หรือเบอร์โทรท้ายคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ